ก่อนอื่นนะครับเราต้องถามคุณอ้ําด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เนื้อหอมมากนะครับไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์อะไรนะครับก็น่าจะชอบแล้วก็รักคุณอ้ําอยากจะได้คุณอ้ําเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ทําไมถึงไว้ใจนะครับดีไวท์คอนเซนเทสเซรั่มครับคุณอ้ําครับเพราะว่า d ีว i ์เนี่ยคือตอนติดต่อมาครั้งแรกกันนะคะต้องถามก่อนเลยว่า มาจากที่ไหนคืออังก็ถามคุณบีกับว่ามาจากที่ไหนก็ก็บอกมาว่าเคยทําผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของคุณบีเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคนรู้จักเยอะมากน่าเชื่อถือมากเราก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ตัดสินใจได้ง่ายข้อ2คือบอกว่าคุณบีช่วยส่งสินค้ามาทดลองใช้ก่อนเพราะเราจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าอะไรทั้งนั้นถ้าเราไม่ได้ทดลองใช้เองแล้วหลงังจากนั้นเป็น,ปนยังไงฮะครับพอคุณบีส่งผลิตภัณฑ์มาปั๊บก็ลองใช้ค่ะสองอาทิตย์เราก็ เซ็นสัญญากันเลยนะคะใช่ครับคุณอ้ําใช้2อาทิตย์ปุ๊บเซ็นสัญญาเลยละฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอ้ําบอกก่อนว่าตัวเองเป็นคนแพ้ง่ายมากครับคือถ้าสินค้าอะไรผ่านหน้าอ้ําเนี่ยทุกคนใช้ได้เพราะาใช้แล้วแพ้ง่ายมากค่ะคือเหมือนกับว่าเป็นคนแพ้ง่ายถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะกลัวเรื่องของการแพ้บ้างใช่ค่ะอ๋อนี่ก็คือเหตุผล ที่ทำให้คุณอ้ํามั่นใจค่ะถ้ามีตัวใหม่เนี่ยส่งมาให้อ้ํานะคะครับยินดีครับผมมีเลมาด้วยมีเลมาด้วยนี่ก็คื้เหร่ก็คุณจริงค่ะขอบคุณที่ให้โอกาสมาร่วมงานกันแล้วก็แนะนำสินค้าดีๆมาให้ใช้ค่ะ